สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพาเลาะครัวนะคะ วันนี้ วันนี้จะพามา เลาะ สวนก่อนเข้าครัว พามาเก็บมะเขือก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วน่าจะไป ทำน้ำพริกเนาะ เก็บมะเขือไป กินกับน้ำพริกก่อนนะวันนี้เนาะ นี่ ลูกใหญ่เลย ใหญ่มาก ลูกใหญ่ๆ ดูเพื่อนๆดู ลูกใหญ่ๆเลยเพื่อนๆดูสิ ใหญ่ๆเลย ดก ถ้าลาย ถ้าลายมันกว้างแล้วนะเพื่อนๆอย่างนี้นะ ลายกว้างๆอย่างนี้แสดงว่ามัน พร้อม พร้อมกิน พร้อมกินแล้วอร่อย หวาน มีได้หลายผักเลยเพื่อนๆ เลาะสวน เพราะว่ามีน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริก นี่พอแล้ว จะเก็บลูกใหญ่ๆเอาไว้ เอาไว้ทำพันธุ์ ก็มีอีกนะเพื่อนๆเก็บได้อีกหลายต้นเพราะต้นมันงาม ต้นมันงามเนาะ นะคะเพื่อนเข้าครัวกัน ไปปรุงน้ำพริกก่อน นี่ค่ะเพื่อนมาเข้าครัว นะเดี๋ยวก็เตรียมล้างนะคะ อันนี้เป็น ผักเป็ด ผักเป็ดญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนี่ ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ ดูสิ ได้อย่างเยอะเลยเดี๋ยวเราก็ล้างนะ อันนี้มะเขือ ค่ะ เดี๋ยวทำการล้างแล้วก็จัดจานเดี๋ยวเราก็มาดูนะคะ ว่าเราจะรังสรรค์เมนูผักจากสวนครัว ของเรานะคะ ของสวนพี่ศิริเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ สำหรับเมนูที่รังสรรค์มานะคะผักจากสวน พี่ศิรินะคะ ค่ะ นี่นะคะ พี่ศิริก็ อันนี้ไม่ไม่ได้ทำเองนะนี่สั่งมา <laughs> ปลาราดพริกค่ะ แต่สิ่งนี้รังสรรค์ขึ้นมานะคะเพื่อนๆกับน้ำพริกนะจ๊ะ นี่ อันนี้ผัก เป็นผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะเราก็นำมาเก็บมาแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ นำมาลวกนะนำมาลวกนะ แล้วก็มะเขือนี่ก็เก็บมาจากสวนนะคะ เสร็จแล้วน้ำพริกนะคะ ปลาทูทอด นะคะ ไข่ชะอมนิดหน่อยนะคะ นะคะ เราก็รังสรรค์เมนูจาก พืชพันธุ์จากสวนของเรานะคะ นี่นะคะผลผลิตผักที่เราเก็บมาจากสวนพี่ศิรินะก็มารังสรรค์เป็นเมนูกับข้าวในวันนี้เนาะ นี่นะคะ นี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ศิรินะคะ จากพี่ศิริ Kitchen นะพาเข้าครัว ก็รังสรรค์เมนูออกมา จาก พาชมเลาะสวนก่อนเข้าครัว ค่ะ ก็มาเป็นเมนูน้ำพริกผักลวกนะ น้ำพริกปลาทูค่ะ นะคะปลาราดพริกสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ ก็ใครหิวก็แวะเข้ามาเลยนะ ที่ครัวพี่ศิริค่ะ ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ คลิปของวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.